สวัสดีครับ วิดีโอตัวนี้ทำแยกออกมาจากพอดแคสต์ อี พี ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ จริงแล้วด้วยเนื้อหาหรือว่าหัวข้อที่จะพูดคุยก็คือเป็นเนื้อหาเดียวกันกับที่อยู่บนพอดแคสต์ครับ แต่ว่าผมทำมาอีก format หนึ่งที่อยู่บน YouTube นะครับ เพื่อให้รู้สึกว่ามันมีความ interactive มากขึ้น แล้วก็ได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ เนื้อหาใกล้เคียงกันกับตัวพอดแคสต์มากที่สุดครับจริงแล้วนี่คือเป็นการทดลองอีกครั้งหนึ่งของผมนะครับ ปกติแล้วก่อนหน้าเนี่ยครับ ตอนที่เป็นพอดแคสต์ตอนก่อนๆนะครับ สัก สองสาม ตอนก่อนเนี่ยผมจะเป็นการอัดพอดแคสต์พร้อมกับการถ่ายวิดีโอนี้ตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลย คราวนี้มาเลยมาลองว่า เออ ถ้าเกิดว่าเราอัดพอดแคสต์อันนึงนะครับ แล้วก็มีอัดวิดีโออีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ พอดแคสต์หรือว่าวิดีโอของ อี พี ห้าสิบสี่ อันนี้ก็คือจะเป็นพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการ recap จี อี นะครับ เพราะว่า จี อี หรือว่า General Election ครั้งที่สามเนี่ยจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ผู้ชนะแล้วก็คือน้องโมบาย BNK48 นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องโมบายอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ยินดีอย่างมากๆเลยนะครับเอ่อ จี อี ครั้งที่สามนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็น จี อี ที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการ จริงๆหลักๆ แล้วต้องบอกว่าวิธีการในการซื้อสินค้าก็เปลี่ยนไปนะครับ หรือแม้กระทั่งวิธีการในการโหวตก็เปลี่ยนไปเช่นกัน มันจะไม่เหมือนกับตอน จี อี หนึ่ง หรือ จี อี สอง นะครับ ที่เป็นการซื้อ อ่า music card หนึ่งใบ หรือว่าซื้อวิดี เอ่อ ซื้อ ซี ดี หรือว่าซื้อ photobook หนึ่งอัน ก็คือต่อหนึ่งโหวต คราวนี้มันเป็นหน่วยสกุลที่เป็นใช้เป็นโทเค็นก็คือทำให้รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ซึ่งไอตัวโทเค็นนี่แหละ มันก็คือการสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ผมมองว่ามันดูแล้วมันน่าจะมีอะไรที่มันสร้างผลกระทบในอนาคตอันใกล้นี้แน่ๆนะครับ แต่ว่าจริงแล้วมันเกิดเกิดผลกระทบครั้งยิ่งใหญ่แล้วหลังจากที่มันปิดการโหวต จี อี ครั้งที่สามครั้งนี้นะครับ ซึ่งตั้งแต่ตอนปิดโหวตมาประกาศผลโหวตมาจนถึงตอนนี้ก็ยังมีเหมือนกับเป็น domino impact มาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงคร่าวๆแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ที่ผมจะพูดถึงนะครับ จี อี ครั้งที่สามครับ จริงแล้วผมบอกว่าเป็น จี อี ที่ผมสนุกกับมันมากๆครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จริงๆผมก็มีส่วนร่วมกับการไปรายการของ Mango Zero ก็หลายๆคนอาจจะได้ได้ได้ยินหรือว่าได้ได้ฟังกันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็การที่ผมไปเข้าร่วมอีกอันนึงก็คือว่าผมไปฟังผลนะครับ ผมมีผมได้สิทธิ์สุ่มในการที่จะไปดูผลงานเขาเรียกว่างานประกาศผลนะครับที่ Union Mall นะครับ ก็คือดูกันสดๆเลย แต่ว่าผมก็ซื้อตั๋วราคาที่ถูกที่สุดเพื่อให้เพื่อให้วัตถุประสงค์ของผมที่อยากจะไปดูบรรยากาศ อยากไปรู้บรรยากาศนะครับ เพื่อให้ให้เห็นกันเต็มๆตาเลยว่าณตอนนั้นรู้สึกยังไง ซึ่งตื่นเต้นมากครับ จริงๆตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นกว่าการลุ้นบนหน้าจอเป็นที่ไหนนะครับ อีกอันนึงนะครับ เจริงแล้วถ้าจะถ้าจะมองการเปลี่ยนแปลงอีกอันหนึ่งก็คือการถ่ายทอดสดนะครับซึ่งปกติแล้ว จี อี ครั้งที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการถ่ายทอดสดผ่าน ทู ไอ ดี นะครับครั้งที่สองมีเป็น เอ ไอ เอส Play นะครับแต่ว่าครั้งที่สามเข้าใจว่าเป็นการขายสปอนเซอร์ที่ไม่สามารถขายได้ขายแพ็กเกจให้กับแพลตฟอร์มต่างๆซึ่งโดยปกติแล้วโมเดลที่อย่างที่เห็น จี อี หนึ่ง จี อี สอง เนี่ยเป็นการลักษณะเป็นการขายแพ็กเกจให้กับแพลตฟอร์มเพื่อ Exclusive Content ในการถ่ายทอดสดก็เลยทำให้ต้องมาฉายหรือว่าถ่ายทอดสดบน YouTube ซึ่งไอการถ่ายทอดสดบน YouTube เนี่ยก็กลายเป็นข้อดีไปเลยครับเพราะว่าคนสามารถได้เห็นมากขึ้นกว่าเดิมก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า YouTube เองมันเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่มันแทบจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วดังนั้น Eyeball หรือว่าผู้ที่จะสามารถเข้าชมได้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นกันทั่วโลกพร้อมๆกัน นะครับก็ยังต้องต้องไม่ลืมว่าว่า BNK48 หรือว่า CGM48 เองไม่ได้มีฐานแฟนแค่ในเมืองไทยโอเคฐานแฟนหลักมันอยู่ในเมืองไทยแหละแต่ว่าก็มีประเทศอื่นๆที่ให้ความสนใจด้วยมันก็เลยทำให้เป็นการเปิดโอกาสเปิดช่องครั้งใหญ่ครับในวิกฤตที่ขายแพ็กเกจไม่ได้ก็กลายเป็นโอกาสใหม่ๆที่จะเป็นการขยายตลาดซึ่งก็ต้องมาดูกันต่อว่าเขาจะสามารถขยายตลาดได้มากน้อยขนาดไหนหลังจากที่มีการถ่ายทอดสดบน YouTube ตัวเลขที่ผมพอจะจำได้แล้วก็พอจะนึกได้ครับก็คือเอ่อตัวเลขของคนที่เข้ามาดู พร้อมๆกันดูการถ่ายทอดสดณวันนั้นพร้อมๆกันก็คืออยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ประมาณนะครับโดยประมาณซึ่งไอตัวค่าตัวเลขนี้มันเรียกว่า ซี ซี ยู ครับหรือว่า Concurrent User หรือถ้าความหมายของมันอย่างเป็นทางการก็คืออัตราหรือว่าจำนวนผู้เข้าชมณเวลาเดียวกันพร้อมๆกันซึ่งหมายถึงว่า สามหมื่น กว่าคนเนี่ยได้ดูพร้อมๆกันนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น อีกอันนึงครับต้องบอกอย่างนี้ว่า โทเค็นนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าโทเค็นคือการเปลี่ยนแปลงสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ ไอ แอม โฟร์ตี้เอท เลยก็ว่าได้นะครับอย่างที่เรารู้กันครับว่าจริงโทเค็นมันถูกประกาศมาช่วงเอ่อ Warota People นะครับซึ่งผมก็พูดถึงในพอดแคสต์ตอนหนึ่งไปแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นคือพอประกาศมาปั๊บมัน blank หมดเลยครับเพราะว่ามันไม่มีไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามันก็ อาศัย ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเรื่อยๆครับก็มีการ educate ซึ่ง educate ไปเราก็ยังงงๆอยู่จนแบบมาถึงเราเห็น ประโยชน์ของมันเราเห็นความดีหรือเห็นข้อดีของมันของตัวโทเค็นอันนี้เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าโทเค็นที่มีการโหวตไปอ่ะมันสามารถตรวจสอบได้มันสามารถเช็คได้หมดเลยครับหลังจากที่มีหลังจากที่จบ จบการเลือกตั้ง เพราะว่า พอหลังจบการเลือกตั้งปั๊บทาง Token X ก็มีการประกาศออกมาครับว่าให้เราสามารถที่จะเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูว่าได้ว่าเออแบบมันมีโทเค็นของ member คนไหนที่มีการโหวตนะครับ ที่ถูกโหวตที่ใส่โหวตเข้าไป หรือแม้กระทั่งโทเค็นของเราเองเนี่ยเราสามารถเช็คย้อนกลับไปได้ครับว่าเฮ้ยโทเค็นเนี่ยเราอะโหวตไปให้ใครบ้างโหวตให้เท่าไหร่ แล้วเราเทียบกันกับตัวแอปพลิเคชันของเราเองครับที่อยู่บนมือถือเนี่ยเราตรงกับสิ่งที่มัน track สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงไหม ซึ่งสำหรับผมเองนะครับก็คือถูกต้องหมดทุกอย่าง แต่ว่ากับด้อมต่างๆที่เกิดขึ้นหรือว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นณเวลานี้ที่อาจจะยังหาข้อสรุปไม่ได้สำหรับตอนที่ผมพูดในตอนนี้ก็คือเรื่องการโกงนั่นโน่นนี่ซึ่งมันมันหลุดออกจาก scope ของของการเป็นโทเค็นแล้วแต่ว่ามันเป็นผลกระทบของโทเค็นเพราะมันคือการตรวจสอบที่สามารถตรวจสอบได้นั่นเองนะครับนั่นคือผลกระทบของโทเค็นที่มันเกิดขึ้น อีกอันนึงนะครับอีกอันนึง ก็คือโทเค็นถ้ามองในแง่ next step อะครับเราก็ยังไม่รู้ครับว่าโทเค็นมันจะถูกใช้อะไรอีกหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะยังมีโทเค็นเก็บไว้อยู่ เพราะมันไม่มีแบบแน่นอนครับไม่มีคนแบบเทหน้าหมดหน้าตักอยู่แล้ว แล้วก็มองเรื่องโทเค็นเนี่ยเป็น investment หรือว่าการลงทุน ดังนั้นเราก็ต้องรอดูครับว่าตัวโทเค็นที่ ถูกใช้งานในการเลือกตั้งครั้งนี้ มันจะ นำไปใช้อะไรต่อได้บ้าง เพราะต้องไม่ลืมครับว่าไอ้โทเค็นนี่แหละมันก็คือรางวัลส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นและจะถูกให้กับ member ที่ติดอันดับ ดังนั้นเราก็ต้องมองครับว่าเฮ้ยแล้วมันจะทำยังไงเพื่อที่ให้ตัวโทเค็นที่ได้รับเนี่ยมันถูก convert มาเป็นเงิน แล้วหรือว่ามันมีการซื้อขายเกิดขึ้น ซึ่งผมเดาว่า อีกไม่นานนี้ครับ อีกไม่นานนี้น่าจะมีการ listed หรือว่าเข้าสู่กระดานการเทรดแน่ๆครับ แต่ว่าต้องดูเพราะว่าแบบลักษณะจะเป็นในรูปแบบไหน จะเป็นกับการซื้อเหมือนเหมือนบิตคอยน์อย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นลักษณะที่มันพิเศษกว่าอันอื่นๆนะครับ ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึง พอมันเป็นโทเค็นเรื่องโทเค็นมีข้อมูลออกมาปั๊บ มันก็เลยเป็น step ถัดไปครับว่าเรื่องเรื่องคอนเทนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็เห็นครับว่าพอมันมี stat มันมีข้อมูลมี Data มี raw Data ออกมาปั๊บ คอนเทนต์มันก็ถูกผลิตออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งคอนเทนต์หลาย ๆ อย่างก็มีความน่าสนใจ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีทั้ง stat เกี่ยวกับ Wallet จำนวน Wallet ที่มีการโหวต member คนคนหนึ่งมากที่สุดนะครับ หรือว่า มี Wallet ไหนที่โหวตเยอะที่สุดนะครับ นี่คือสิ่งที่มันสามารถเก็บได้และมันถูกดึงออกมาทำเป็นคอนเทนต์ได้ เพื่อเอามาบอกเล่าได้ จริงๆแล้วไม่ได้แค่คอนเทนต์อย่างเดียวแหละ เพราะว่าจริงแล้วถ้าย้อนกลับไปนิดนึงก็คือว่าเรื่อง Data อะไรทั้งหลายเนี่ยมันกลายเป็นว่า สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมันก็คือว่ามันจะเอา Data มาทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อวางกลยุทธ์ หรือว่าวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งในอนาคตได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเราก็อาจจะพอเห็นว่ามันมี pattern บางสิ่งบางอย่างที่ถ้าใครรู้เรื่อง Data ใครรู้เรื่องจับ pattern อะไรอย่างนี้ได้ มันก็จะเป็นผลดีกับกับตัวด้อมเองหรือว่ากับแง่ของความรู้นะครับ ก็จริงแล้วมันสามารถเรียนรู้ได้จากเรื่องนี้ด้วยนะครับคอนเทนต์อีกอันนึงนะครับคอนเทนต์อันนึงที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง Impact แล้วก็มีสร้างผลกระทบไม่ว่าทั้งตัวตัวผมเองหรือว่าตัวด้อมเองหรือแม้กระทั่ง member หลายๆ คนบางคนนะครับที่มีการพูดถึงก็คือเขาเรียกเป็น Ranking Race Ranking Race Visualization Ranking Race Visualization คืออะไร มันคือเหมือนกับเราได้ Data มาชุดหนึ่งครับ ซึ่งจริงๆ Data พวกนี้มันเป็นการเปิด Public อยู่แล้ว หรือว่าเปิดแบบให้ให้คนทั่วไปสามารถเข้าไปดูได้อยู่แล้ว ก็เอา Data พวกนี้แหละมาแปลงมาแปลงในรูปแบบคอนเทนต์อีกแบบหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าแต่ละช่วงเวลาแต่ละวันตอนนั้นอ่ะมีจำนวนโหวตเท่าไหร่ของ member เท่าไหร่ แล้วก็มี Visualization ก็คือทำให้มันเห็นเป็นภาพ มีภาพเคลื่อนไหวมีแอนิเมชันซึ่งเดี๋ยวผมจะคงแปะให้ดูครับ เป็นเป็นวิดีโอนะครับ ซึ่งมีมีคนทำขึ้นมา ซึ่งมันมันเจ๋งมากๆเลย แล้วก็จริงๆแล้วผมผมเห็นลักษณะเนี้ยมานานแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งมาเห็นครั้งแรกนี้แหละว่าเอ่อการทำ จี อี ครั้งที่สามเนี้ยมันสร้างทำสามารถทำลักษณะนี้ได้ด้วย ซึ่ง member หลายๆคนอย่าง member ที่ผมโอชิอย่างน้องมายูเนี่ยคือเขาได้เห็นครับ แล้วก็เขาก็รู้สึกได้ว่าเออแบบพอได้เห็น Data ที่มันลึกขนาดนี้แล้ว แล้วมันถูกแปลงมาเป็นคอนเทนต์ลักษณะนี้แล้ว มันได้เห็นว่าคะแนนที่มันเกิดขึ้นในระหว่างทางอ่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และอันดับที่มันขึ้นลงขึ้นลง มันคือ vary มากๆครับ ในแง่ของการการโหวตและมันต้องไม่ลืมเพราะว่ามันการแข่งมันไม่ได้แข่งกับตัวเราเอง ไม่ได้แข่งกับตัวด้อมเอง แต่มันแข่งกับด้อมอื่นๆด้วย ดังนั้นสิ่งที่มายูได้เห็นหรือว่าด้อมอื่นได้เห็นก็คือมันเป็นการที่จะสามสู้ไปด้วยกันในแง่ของคะแนนหรือว่าในแง่ของโหวตที่มันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็ทำให้ตัวน้องเองอ่ะรู้สึกน้องทั่ว appreciate มากหรือว่าแบบเออรู้สึกดีใจรู้สึกตื้นตันใจนะครับ ว่าแบบเออแบบเราสามารถสู้กันได้ถึงขนาดนี้แล้ว แต่ว่าก็ด้อมอื่นเขาก็สู้กันเหมือนกันนะครับ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ตัวคอนเทนต์นี้คอนเทนต์เดียวสามารถสร้างผลกระทบแล้วทำให้เห็นภาพภาพรวมที่มันเกิดขึ้นได้ เห็นว่าช่วงสัปดาห์สุดท้ายเป็นยังไงบ้าง ช่วงวันสุดท้ายที่มีการโหวตตอนนั้นอยู่อันดับที่เท่าไหร่ มันสามารถ pause ได้เป็นแบบเหมือน step step เลยนี่แหละครับมันเป็นมันเป็นเสน่ห์ของตัวคอนเทนต์แล้วก็ตัว Data ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เกิดจากการนำเสนอขึ้นมานะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับมองว่าเดี๋ยวจริงๆแล้วคือมันเห็นว่าตัวโทเค็นเองนะครับที่มีการหยิบเอามาใช้งาน การนำเสนอ Data นะครับอ๋ออีกอันนึงผมผมลืมพูดไปว่าจริงๆแล้วตัว ตัว Data ครับ ตัว Data ที่ที่ที่มีการ Public ออกมา จริงแล้วมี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 คนหนึ่งครับที่ผมอะผมแปะไปในตัว Facebook Page ของผมนะครับ มีทำเป็น Tableau ขึ้นมาครับ เป็น Dashboard ขึ้นมาเลย คือสามารถที่จะแทนที่เราจะดู Data ที่แบบเป็น raw data ก็มีคนทำแบบลักษณะที่เป็น Dashboard ขึ้นมาที่มันจะช่วยให้เราสามารถดูได้ง่ายขึ้นหรือว่า explore ข้อมูลได้ง่ายขึ้น อันนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแปะให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในตัว YouTube ด้วยนะครับ เพื่อให้สามารถเข้าไปดูได้ง่ายขึ้น ซึ่งจริงแล้วเขาทำออกมาค่อนข้างดีมากๆ ต้องบอกว่าดีมากๆครับ คือมันเหมาะกับคนที่ชอบแอบไปดู Data อย่างผมครับคือผมไม่ได้มีความรู้เรื่อง Data อะไรมากมายครับ แต่ว่าผมชอบไปศึกษาไปนั่งดู Data เฉยๆนะครับ นั่นคือสิ่งที่มันเป็นข้อดีมากๆสำหรับตัวที่เป็นการนำเสนอนะครับ การเปิดเผย การเปิดเผยข้อมูลตัว Data ลักษณะนี้นะครับ อันสุดท้ายถ้าผมจะพูดถึงนะครับ ก็อาจจะย้อนกลับไปภาพรวมทั้งหมดนะครับ เพราะว่าพอมันเป็นโทเค็นนะครับ มีตัว content มีอะไรนี้ออกมาปั๊บ พอเป็นโทเค็นเนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้อย่างที่ผมพูดไปนะครับ พอมันตรวจสอบได้ปั๊บ มันก็ทำให้ เริ่มเห็นว่ามี movement ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะด้อมต่างๆนะครับเอ่อผมคงไม่ได้ลงลึกไปถึงว่าเออมันตอนนี้มันมีการนั่นโน่นนี่ของด้อมต่างๆนะครับ แต่ว่าผมจะอาจจะมองว่า ใน next step ต่อไปนะครับ หรือว่าในใน จี อี ครั้งที่ สี่ ครั้งที่ ห้า หรือครั้งต่อๆไป มันจะกลายเป็นว่ามันจะเป็น จี อี ที่มีความดุเดือดมากขึ้นอีก แต่มันเป็นการดุเดือดที่มันมีการวางแผนมากขึ้น การวางแผนมากขึ้นจริงมองไปถึงตั้งแต่ step ตั้งแต่ตอนแรกเลยว่า เออพอเราได้โจทย์มาหรือว่ามีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นมา มันจะต้องมีการ set up ทีมขึ้นมา ซึ่งการ set up ทีมมันจะไม่ไม่ได้เหมือนกับ set up ทีมในตอน จี อี หนึ่ง จี อี สอง หรือแม้กระทั่ง จี อี สาม ที่จะโอเค คนนึงทำเรื่องบัญชี อีกคนนึงทำ merchandise อีกคนนึงทำเรื่องนี้ แต่มันจะเริ่มมีกระบวนการการตรวจสอบมากขึ้นในช่วงระหว่างการรับ donation หรือว่าในช่วงของการ run แคมเปญเพื่อ support General Election นั่นคือสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นแน่ๆ มันอาจจะมีตำแหน่งใหม่ขึ้นมา เช่นเป็น fraud หรือว่าคนตรวจสอบการโกงนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลม หรือว่าได้เห็นได้รู้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลย ก่อนที่มันจะสายเกินไปที่แบบเออพอจบทุกอย่างปั๊บเพิ่งมาได้เห็นว่าเออมันมีเหตุการณ์แปลกๆ หรือมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นระหว่างทางนะครับ จริงๆถ้ามองถ้ามองตัว จี อี สาม นะครับ หลายๆบ้านก็คือมันมีการเปิดเผยข้อมูลมาอย่างชัดเจนนะครับ หรือแม้กระทั่งถ้ามองในแง่ของการ การตุกติกนะครับ การตุกติกทั้งแบบวิธีการทั้งสายเทาสายดำอะไรทั้งหลายนะมันก็มีครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่ผมบอกไปว่าว่า พอลักษณะนี้มันเกิดพอมันมี lesson learn นี้เกิดขึ้นมา มันมี case study อันนี้ออกมา ดังนั้นอ่ะครั้งต่อๆไปมันก็จะต้องมีการวางแผนอย่างนี้มากขึ้นกว่าเดิม รัดกุมขึ้นมากกว่าเดิม หรือแม้กระทั่ง assign คนดึงคนคนหนึ่งให้มาตรวจสอบหรือมาดูเรื่องนี้โดยเฉพาะเพื่อให้ทุกอย่างมันสามารถ run smooth มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และบ้านและน้องได้รับผลประโยชน์มากที่สุด รวมไปถึงเม็ดเงินที่คน donate เข้ามา คนปาสลิปเข้ามา เขาจะได้ รับรู้หรือว่าได้เห็นสิ่งที่เขาปาและมันไปถึงน้องจริงๆ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นของ จี อี ครั้งที่สามนะครับ แล้วขอปิดท้ายคลิปนี้ด้วยบรรยากาศงาน General Election นะครับ ที่ผมไปงานมาแล้วก็ งานกรุ๊ป High Touch ที่เกิดขึ้นหลังจากงานประกาศ General Election ซึ่งผมก็ไป High Touch มาด้วยนะครับหนึ่งรอบ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ